ปลามื้อนี้ปิ้งปลา อาหารอีสาน น้ำมาปลาก็เยอะ ปิ้งปลากำลังล้าง ล้างแล้วก็สิเอาใส่เกลือ แล้วก็ไปใส่อาบน้ำ กล้าบอกแม่ว่าให้ไปอาบน้ำได้บ่หั่น จักหน่อยหนังก็เล่นไปซ้ำแม่อยู่ข้างนอก กล้า
เรียกเอาทุกวันนี้ลง
แม่บอกไปจอด ตอนนี้ ตอนนี้
ซื้อมาเลย ของห้างเรามา
อืมยกของห้องนะลูกปะ
ของเราตัวเลย
ปิ้งปลาจ้าปิ้งปลา น้ำมาปลาก็เยอะ ปิ้งปลาทาเกลือ หอมหอม
หอมดี มา
ปิ้งปลา
มา
ปิ้งปลาจ้าปิ้งปลา ปลาสดๆเลยตัวใหญ่ๆสวยๆ ลูกชายก็ซ่อมรถ ปิ้งปลาจ้า ได้อะไรทานข้าวแรงข้าวเย็นเนาะวันนี้ ปิ้งปลาปิ้งปลา ไอ้เอารถจักรยานไปจอดไหมลูก
เออ
ปิ้งปลาจ้า น้ำมา น้ำมา
บอกว่า
น้ำมาก น้ำมาก น้ำเยอะ
น้ำหนอง
น้ำหนอง น้ำเยอะ
ฝนตก บอกว่า
ฝนตกน้ำเยอะ น้ำท่วม
ระวังฝนตก
ฝนตกน้ำท่วม
ระวังเยอะ
ปลาสดๆเลยนี่ หมดนี่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ค่ะ ที่นู่นก็มีคนใจบุญ กำลังให้อาหารหมา นี่จ้ะ มีคนให้อาหารหมา ร่วมด้วยช่วยกัน
นี่มันได้แล้วไม่ได้แล้ว
เอาขี้รู้ป่ะเนี่ยขี้ไหนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเนี่ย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  ใครกันเนี่ย
โอ้หอมหอมจ้ะหอม ปิ้งปลาหอมหอม กับบรรยากาศยามเย็น ขอบคุณสำหรับห้าล้านดวงตาค่ะ มาจะพูดคุยกันได้นะคะ ข้อความทำไมไม่ขึ้น ตายแล้วตายแล้ว เป็นอะไรเนี่ย มืดแล้วทีเนี้ย ตาย มือไปโดนอะไรไม่รู้ เปิดไฟ หืม หืม เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ตายแล้ว ตาย ตาย โทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้ โอ้ กลับมาได้แล้ว กดไปโดนอะไรไม่รู้ ไลฟ์ครั้งแรก ไลฟ์ครั้งแรก มาดู มาดู นี่ ปิ้งปลา เอาน้ำทะลุหนังเลยแล้วแต่
บ่หนังสองสามห้า
อืม
หนังหนัง
หนังสองสามห้า ปลาปิ้งจ้า ปิดสักหน่อย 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 ปิดไว้สักหน่อย นี่ ปิ้งปลา ปิ้งปลา ขอ นาทีสุดท้ายจ้า เอ ไอ ขอนาทีสุดท้าย โอ้หอมมากเลย ขอตัวก่อนนะคะ ขอตัวแล้วนะคะ จะไปทานข้าวแล้ว จะไปอาบน้ำให้ลูก ปิ้งปลา เราจะมาอัปเดตให้ดู สุกแล้วเหลือง